ใช่ครับ ก็ถึงแม้เราจะเป็นงาน ทู ดี แต่เราก็สามารถที่จะ simulate นะ
ค่ะ
โชว์ preview แบบเป็น ทรี ดีได้
ทรี ดีได้ โอ้โห
นะครับ
สุดยอดมากค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับแบบอย่างลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะครับ อย่างพี่ ๆหลาย
ค่ะ
ๆ คนอาจจะรับงานพวก press punch อะไรพวกนี้นะครับ
อ่าฮะค่ะ
เป็นพวกงาน punch die ครับก็สามารถที่จะเอา drawing ที่เป็นตัว ดี ดับเบิลยู จี
ค่ะ
นะครับ หรือ ดี เอ็ก เอฟ มาทำงานได้เลย
อือฮึ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ค่ะในวันเสาร์สองทุ่มตรงค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ และแน่นอนค่ะเรียวไม่ได้มาคนเดียวค่ะเรียวอยู่กับทาง Technical Support ของเราค่ะ ขอต้อนรับพี่ทีด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมทีนะครับทีคายุนะครับ เป็น Technical Support ในส่วนของงาน SolidCAM ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมา
ในส่วนของวันนี้นะครับ
เรียนกันยังไงดีคะ
เราจะมาลองลองกันว่าเราจะเอาไฟล์ในส่วนของที่เป็น
ค่ะ
ทู ดี เนี่ย ไฟล์ดี
อืมค่ะ
เอ็ก เอฟหรือ ดี ดับเบิลยู จี เนี่ยเข้ามาทำงานกลึงใน SolidCAM กันดูนะครับเพื่อ
อ่า
ความรวดเร็วในการใช้งานนะครับ
ค่ะจะสะดวกขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะ
สะดวกขึ้นครับ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเรารับไฟล์ที่เป็น แคด ทรี ดี จากจากลูกค้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเข้ามาทำ
ค่ะ
แคม ได้เลย โดยที่ให้ส่วนของ SolidWorks นี่ช่วยแปลงไฟล์
อ่า
ครับผม
ลุยกันเลยไหมคะ
โอเค ได้เลยครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัว แคด ไฟล์นะครับ ที่เราได้เป็น ดี ดับเบิลยู จี หรือ ดี เอ็ก เอฟ มาเนี่ย เราก็สามารถเปิดตรงได้จากตัว
ค่ะ
แคด ไทย
อ่า
ของ AppliCAD ได้เลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ SolidWorks นะครับ อ่ะแล้วก็ทำการ Open File ขึ้นมานะครับ ในส่วนของการซอสหาไฟล์นะครับ ก็สามารถเลือกนามสกุลไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเป็น ดี ดับเบิลยู จี
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Open ขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ในส่วนของงาน แคด นะครับ เราก็ Import เป็น แคด ทู ดี เข้ามาได้เลย
ค่ะ
นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว Import เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ Unit ต่างๆ ให้เราเลือกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของงานที่เราทำ แคด ไฟล์มามีเป็น layer เป็นสีต่างๆเนี้ยก็สามารถ
อ่าฮะ
Import เข้ามาได้เช่นเดียวกัน
อ่า โอเค
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็ finish ไปเลย
ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อันนี้รอรอรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอ import ไฟล์เข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับอ่าพอได้ตัวเป็น import ไฟล์อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าไปใช้งานในส่วนของตัว
ค่ะ
SolidCAM ได้เลยนะครับ ก็เลือกเป็น New Turn นะครับ อันนี้ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาให้เซฟไฟล์
ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าใช้งานร่วมกันได้สะดวกสบาย
ใช่ครับ เพราะว่ามัน
ค่ะ
synchronize กันอยู่แล้ว ทีนี้พอเราได้ไฟล์มาแล้วก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ มันจะมี trick อยู่นิดนึงนะครับ ในส่วนของการสร้างตัว
ค่ะ
coordinate system หรือจุดศูนย์ของงานนะครับ
ทริคนี้เป็นทริคที่ทุกคนสามารถทราบกันโดยทั่วไปไหมคะ หรือว่าเป็นทริคของเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ทุกจริงๆ ทุกคนสามารถทำได้ครับ แต่ว่าพอมันเป็นงานในส่วนของตัว
ค่ะ
ทู ดี เนี่ยนะมันก็อาจจะมี trick นิดหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ผมก็ลองเลือกเป็นเครื่องนะครับ เครื่องกลึงนะครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับก็มาสร้างจุด coordinate system ให้เขานะครับ
อืม
จากปกติเนี่ยเราเลือกเป็น select face เนี่ยเราก็เปลี่ยนนะครับเป็น default ก็ได้นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็เลือกจุดนะครับที่เราต้องการนะครับ มาร์กไว้ได้เลยครับ
อันนี้เราเลือกจุดเพื่อทำอะไรยังไงบ้างคะพี่
อันนี้มันเป็นการเลือกจุดเพื่อใช้ reference ครับของตัว
อืม
ศูนย์ของงานนะครับ
ค่ะ
<coughs> ก็จะมีฟังก์ชันในการหมุนแกนต่างๆนะครับ อันนี้เราก็สามารถหมุนให้ตรงกันกับเครื่องจักรจากศูนย์ของเครื่องจักรได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็หมุนให้เป็นตำแหน่งนี้นะครับโอเคพอได้จุดแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็ไปสร้างในส่วนของตัวสต็อกนะครับ ข้อดีของมันคือในส่วนของตัว SolidCAM นะครับ ถึงแม้เราจะใช้ ทู ดี Sketch นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะ simulate เป็นแบบ ทรี ดี ได้นะครับ
อ่า
อันนี้ผมเลือกเป็น Revolution Boundary Allow แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากสร้างสต็อกขึ้นมาเองนะครับ สามารถเขียนจากเส้น ทู ดี Sketch ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถคลิกโชว์
ค่ะ
ดูในส่วนของตัวสต็อกได้ว่าเราสร้างมาเหมือนไหมนะครับ
อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องสร้างเป็นรูปแบบกลมๆทรงกระบอกธรรมดานะครับ
ค่ะ ไม่มีตายตัว
ใช่ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง assembly จากตัว แคด SolidWorks เข้ามาก็สามารถสร้างเป็นสต็อก
ค่ะ
ทรี ดี ได้
อ่า โอเคค่ะ
เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะครับ ก็ปกติเนี่ยเราจะเลือกทั้งหมดเลยทั้ง coordinate system stock แล้วก็ตัว target นะครับ แต่ว่าในเมื่อตัวนี้มันไม่มี
ค่ะ
target มันไม่มี ทรี ดี model ให้มันจับนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาจัดการในส่วนของอ่าก่อนที่จะไปวาง operation นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการในส่วนของตัวที่เป็น setup ก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็เข้าไป setup ได้เลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สร้างในส่วนของตัว fixture ขึ้นมานะครับอันนี้เราก็กำหนดเป็น jig fixture ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร
ค่ะ
ครับ อันนี้เราก็จะใส่ค่าลงไปให้เหมือนกับหน้างานจริงๆนะครับ
อันนี้คือพี่จำตัวเลขมาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเราใส่คร่าวๆได้ครับอันนี้
อ๋อ นึกว่าแบบว่าจำมาได้แบบเป๊ะมากเลย
นะ อ๋อมันแล้วแต่ลักษณะของงานครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เราก็ใส่คร่าวๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถดูในส่วนของตัว Machine Preview ตัวนี้ครับเพื่อจะดูว่าเออมันจับระยะ เท่าไหร่นะครับ
อืมก็เป็น preview แบบ
หรือสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับว่าเราอยากจะจับงานตำแหน่งไหนนะครับ
ค่ะ อืม
เป็น preview แบบ ทรี ดี นะครับหรือเราจะกำหนดตำแหน่งนะครับโดยการคลิกนะครับ
ค่ะ
ได้เลยแล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวเลขจำนวนเต็มก็ได้
ค่ะ
นะครับเราก็จะรู้ว่าเราควรจะจับงานยาวเท่าไหร่นะครับ Preview ก็จะโชว์ให้เห็นนะครับ
อือฮึ อืมอันนี้ก็คือทำให้เราแบบมองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ตามนี้เลย ใช่ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ generate envelope นะครับเพื่อที่จะให้มันโชว์ในส่วนของตัวฟันจับที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
นะก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นเราก็ไปวางในส่วนของ operation ได้เลย ในส่วนของ operation นะครับก็ เลือก new ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ต้องการเลือกตำแหน่งไหนในการ cutting นะครับ ผมก็เลือกเป็นเส้นนี้เนาะ
อือฮึ
อันนี้เราก็สามารถ ที่จะวาง operation นะครับได้ แบบเดียวกันกับ
ค่ะ
เรามีโมเดล ทรี ดี เลย ครับ ครับแล้วก็ไปเลือก tool ครับ โอเคอันนี้เป็นในส่วนของ Tool นะครับในส่วนของ Tool เวอร์ชันใหม่เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็น Tool Kit นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ Tool Kit เนี่ยมันจะทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็
อืม
เยอะเลยนะครับในส่วนของรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
ทรี ดี Tool นะครับหรือว่าเป็นในส่วนของพวกค่า Cutting Condition ต่างๆนะครับเราสามารถ add เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ใส่พวกค่า cutting condition ตรงนี้ลงไปมันก็จะทำให้เราทำงานสะดวกง่ายขึ้นเก็บเป็น library เก็บไว้พวกนี้นะครับ
อ่าแต่อันนี้ต้องของเวอร์ชันไหนเท่านั้นด้วยไหมคะ
ในเวอร์ชันเก่าก็ทำได้ครับแต่ว่า
ค่ะ
ความหลากหลายอาจจะไม่เท่าในเวอร์ชันนี้
อ่า
นะครับ
เวอร์ชันใหม่ก็คือจะมีการอัปเดตแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับอ่า
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ทำการ ตั้งค่าต่างๆนะครับต้องการ
ค่ะ
cutting ครั้งละกี่มิลอะไรพวกนี้นะครับก็ใส่ลงไปได้เลยแล้วก็กด Save Calculate นะครับ ก็จะได้ toolpath เหมือนกันนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
อย่างข้อดีในเวอร์ชันนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวสต็อกเนี่ยมัน ไม่ได้มาเต็มๆนะครับในเวอร์ชันนี้มันมีการปรับในส่วนของเรื่อง
ค่ะ
toolpath ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับอย่างนี้ผมไปที่งาน Turning
ค่ะ
นะครับอลองเลือกดู จากต้องการกลึงจากตำแหน่งไหนนะครับ ก็สามารถคลิกได้เลย ครับกลึงไปถึงตำแหน่งไหนก็ คลิกไปได้เลย นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ modify geometry นิดนึงนะครับกำหนดเส้นแล้วก็ต้องกำหนดขอบเขตให้มัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็น auto ไปนะครับ tool อันนี้เดี๋ยวผมใช้เป็น tool เดิมแล้วกันเนาะ นะครับ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ผมไม่เอาเป็น cycle แล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้เราก็ตั้งค่าตามที่เรากลึงจริง ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็เผื่อค่าต่างๆนะครับ ในส่วนของอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง save calculate ให้ดูแล้วกันนะครับเขาจะปรับ toolpath มาให้ใหม่ก็คืออ เราไม่ต้องเขาเรียกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลา
อ่าฮะ
นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลากลึงในตำแหน่งที่มันไม่มีเนื้อนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะ
อ่า
กำหนดนะครับ toolpath ก็จะสร้างเฉพาะตำแหน่งที่มีเนื้อให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Simulate เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
มันก็สามารถ Simulate ออกมาเป็น ทรี ดี ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขออนุญาตเป็นแบบ
ค่ะ
Solid Verify แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะชิ้นงานเราเป็นรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็การกลึงนะครับ กลึงจากตำแหน่งไหนก่อน มีการติดชนอะไรพวกนี้ไหม ก็สามารถเช็คได้ตั้งแต่บนซอฟต์แวร์เลย
อืม ค่ะอันนี้ก็คือได้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะการทำงาน
ครับ ใช่ครับ ก็ถึงแม้เราจะเป็นงาน ทู ดี แต่เราก็สามารถที่จะ Simulate นะ
ค่ะ
โชว์ Preview แบบเป็น ทรีดีได้
ทีดีได้โอ้โหสุดยอดมากค่ะ
นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับแบบอย่างลูกค้าหลาย ๆ เจ้านะครับ อย่างพี่ ๆหลาย
ค่ะ
ๆ คนอาจจะ รับงานพวก เพจ punch อะไรพวกนี้นะครับ
อ่าฮะค่ะ
เป็นพวกงาน punch die ครับก็สามารถที่จะเอา drawing ที่เป็นตัว ดี ดับเบิลยู จี
ค่ะ
นะครับ หรือ ดี เอ็ก เอฟ มาทำงานได้เลย
อือฮึ
นะครับ อย่างที่บอกในเวอร์ชันนี้ค่อนข้าง ปรับมาเยอะมากพอสมควรครับ
ค่ะ ก็เป็นการอัปเดตความสามารถ
ใช่ครับเป็นการ
ในเวอร์ชันใหม่ๆก็น่าจะมีการอัปเดตอีกเรื่อยๆถูกต้องไหมคะ
จริงๆในส่วนของ SolidCAM ก็จะมีการ ใน ใน Service Pack ล่าสุดเนี่ยจะอัพมาค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะ อือหือก็ถือว่าใช้ได้อย่างสะดวกสบายแล้วแหละ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
สะดวกขึ้น ครับ ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของการนำเอา ไฟล์ ดี เอ็ก เอฟ หรือ ดีดับเบิลยู
ค่ะ
จี มาใช้งานใน SolidWorks SolidCAM ครับ
อ่าค่ะก็ถือว่าวันนี้นะคะเทคนิคของพิธีค่ะในการมาสอนกันนะคะในวันนี้ก็เรียกว่ามาเรียนกันเนาะวันละนิดวันละหน่อยก็เป็นเรื่องการใช้งาน SolidCAM นะคะที่จะช่วยให้ทุกคนได้ทำงานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะและแน่นอนเราก็ยังคงมีคอนเทนต์ดีๆนะคะการสอนการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆเหล่านี้แหละมาฝากทุกๆคนอย่างเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่นะคะในวีคหน้าค่ะสวัสดีค่ะ